สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอนะคะ คอกนี้เป็นแม่มารุนะคะ คลอดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 66 นะคะ ลูกค้าเนาะ มารุมารุดูหน้าหน่อยสิลูกมารุ นี่นะคะ แม่เขาเนาะมารุนะคะ โอเคเนาะก็น้องคลอดมาทั้งหมด 5 ตัว7 ตัวนะคะ ลูกค้าตัวผู้ 5 ตัวเมีย 2 นะคะ วันนี้ได้อายุได้ 8 วันแล้วเนาะก็แข็งแรงดีคอกนี้จะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่ 5 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จองแล้ว 1 ตัวนะคะ ตัวผู้เนาะก็ยังว่างเปิดจองอีก ตัวผู้ 4 ตัวเมีย 2 นะคะเนาะมี 7 ตัวเนาะว่างผู้ 4 เมีย 2 เมีย 2 นะคะสำหรับคอกแม่มารุนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวมารุดูหน้ามารุอีกทีหนึ่งนี่ โอเคนะ ตัวแรกนะคะ ลูกค้าตัวผู้นะคะอ้วนท้วนดีนะคะ กินนมแม่เก่งเนาะ ตัวที่สองนะคะ ตัวผู้นะคะบึกบึกเหมือนกันนะคะแม่เขาเลี้ยงลูกดีค่ะ ตัวที่สามนะคะ ก็ตัวผู้นะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะ นะ ตัวที่หกนะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะกำลังเลียลูกอยู่เลยตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวเมียนะคะเนาะก็จะมีตัวเมีย2ตัวผู้5นะคะสำหรับคอกนี้จองแล้วตัวหนึ่งนะคะ สำหรับตัวผู้นะคะ ก็จะว่างผู้4เมีย2นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ พร้อมย้ายบ้านตั้งแต่ 5 เมษายน 66 เป็นต้นไปนะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ มาลูก อันนี้แม่เขานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ